จังไดเป็ด
มาเป็นแนวนะลูกละลูก เป็ดเลยคนบริขาย เพิ่นบริขายลูกเพิ่นบริขาย มาลิมาเลือกเอาโลดนี่นี่
ไปเลาะตลาด ได้สีนนะสีนหมูป่ะ ซื้อ
แป๊กแป๊กโอ้ย
ปลาปลาน้ำเสีย
โอ้ยอะไรเนี่ย
กระสอบเนาะเพิ่น
ยาปวดไขหลังอักเสบมือกระหลัง มือเหี่ยว
อืม คนจากบางเนาะมื้อนี้
ยาขั้วโรคเบาหวานธรรมดาและเบาหวานแตกเปื่อย ยาขั้วความดันเลือดสูง ไขมันโพกเส้นเลือดตั้งส่ง ยา
สีเหลืองเอ้า
<laughs>
ซ้ำนี่
ขายดีอยู่บ่
มาเด้อมาเด้อขบานน้ำหวานเด้อ
หน่อยใหญ่บ่ได้ย้านเลยเนาะ
เอาแต่ว่าธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ ไปล้างแล้วเขาแล้วมันแล้วกัน
มีบ่กบเขียด
กบเบิดแหละ
บ่ทันหมู่เนาะ
ก็สิ
อืมมื้อนี้คนอยากบางเนาะ
ว้าแกกับพรมาโฮมกัน นี่ละแกนั่นน่ะก็ได้เครื่อง
หลีกรถให้นะ เอาก็เอา
นี่ดีล่ะไก่
ขายดีอยู่บ่
เออ ดีอยู่ละ
ดีอยู่
อีหยังจะมาเห็น
ก็ว่าคนอยากน้อยเนาะมื้อนี้เนาะ
ไก่เขาจะเอาต่อ มาเด้อหมอมาเด้อมาเด้อมาเด้อ เอาบ่ล่ะ ได้ไหมล่ะ จะเจ้าต้องกระปุ่นบ่ มาละ หลุดละอ่ะเป็นไรเสียหัว ชี้เอาหลุดเลย
อ่ะขอเลยขอเลย
เอาหนักมาละ ชี้หลุดแล้วของ
ซาลาเปา
ข้าเกี่ยวเขาเลยบ่ได้ จัง
คนกำลังมาเนาะ
ซื้อบ่รู้เจ้าขาย
ขาย พอแบ่งติ จักโมงคืนนี้เพิ่นพากันนอน นอนเดึกจะบ่คืนนี้ สิบโมง ได้หยังเนี่ยล่ะ มื้อใดปั้นข้าว อยู่หน้านี่บ่บน บนเฮาปั้นปีกายนี่บ่
เห็นดอกแดงอยู่บ่
จักแหละ
มีมึงคนนี้จะกำ
จะไปใส่แล้ว
สามกำสามแล้วมันเก่าแล้ว
บ่อนเก่าหั่นวะเออ
กินรวมกันเนาะ
หมู่มาหลายอยู่ติปีนี้
เก่าแล้วทำเก่า
สำเก่า
ไม่ใหญ่บ่เออไม่ใหญ่ไม่
จังได๋เป็ด
โลดคู่นึงโลด
เหนียวนะลูกละลูก
เป็ดแต่คนบริขาย
เพิ่นบ่ได้ขายลูกเพิ่นบ่ได้ขายขายขาย
ไล่มันออกโลดจะให้มันจะได้มันจะไม่ยอมนี่นะ แตกเปื่อย ยาปวดความดันเลือดสูง ไขมันโอบเส้นเลือดตั้งส่ง ยาดีลูกขาวธรรมดาและลูกขาวคัน ยา
มาลิมาเลือกเอาโลดนี่นี่
สิบพันสิบพันตัวใหญ่นะ
เด้พอละเห็นแล้วบ่แม่
ยังมีอีกหลายโต
บ่เห็นนะเขาอยากย้อนแต่
มันคือมานี่เฮา มานี่เฮาเมื่อเขาเทือนบุญหมดแล้วอันนี้บ่จ้าตอบ มาแล้ว เออเออเออ หายแห้งลำบากมามากินขนมน้ำลูกเลยไหม
<laughs>
เฮ้ย
ไปถ่ายอยู่รถแหล้ว
อย่าบ่เห็นเลย
ไปถามเอื่อยแล้วที่เรามีเขียดอยู่ใช่เขาขาย
เป็นยาดี
อยู่ทางหน้าบ่จ๊ะ
อยู่ทางภาคใต้ของลาว
เดินทั้งเบือกนะ ซื้อยังบ่
อีกรถนะ
ดีแล้ว
ได้อีหยัง
บ่เสียดอก
บ่เห็นมันน่ะมาฝาก เสาร์อาทิตย์ก็บ่ได้อยู่เลยนะไปนะ
โดย
ไปบ่ได้ ได้แล้วได้เงินหลาย อยู่บ้านเองบ้านได้เนี่ยถึงบ้านได้เนี่ย นี่ปะหนัง นี่ปะหนัง
เห็ดตัวใหญ่เลยนะ
เด็ก แกงเชปลา
ขายดีอยู่วะเนี่ย
เขาก็เอาหลอดบันไดให้มัน
เจ้าบ่เห็นมาข่อยบ่
หมาแนวไหนแบบบันไดน้ำเจ้า
อีดอกแดกหาดี
ตัวไหนน้ำเจ้าบ่
เออ มันมา มันเมื่อคืนเลยบ่
บ่
ดีดีดีแม่นบ่
นี่ก็จะแก่มันเบิ่งที่มันเบิ่งไม่ครบไหน แดง ถ้าได้โตมาโตมาบ่หลายนะแต่หน่วยสองหน่วย
โอ้ยขี้ฝุ่น โอ้ยขี้ฝุ่น